อุตสาหกรรมของออสเตรเลียเนี่ยสามารถที่จะสร้างประโยชน์จาก Generative AI คิดเป็นมูลค่าได้ไม่น้อยกว่า 5,000 ล้านดอลลาร์ต่อปีครับผม โดยรายงานนี้ครับก็เป็นการพูดถึงเรื่องของความร่วมมือระหว่าง Microsoft ที่เป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ของ OpenAI นะครับ Generative AI ชื่อดังของโลกตอนนี้ และ Tech Council of Australia ครับ ระบุว่า Generative AI เนี่ยน่าจะมีมูลค่าได้ น่าจะสร้างมูลค่าได้ราว 2-5 พันล้านดอลลาร์ให้กับอุตสาหกรรมของออสเตรเลียภายในปี 2030 นะครับ ยังไม่ใช่ตอนนี้ ซึ่ง Generative AI เนี่ยการมีศักยภาพที่ทำได้เนี่ยเขายังระบุว่ามันอาจจะเพิ่มขึ้นได้อีกถึง 45,000 ถึง 115,000 ล้านดอลลาร์ต่อปีนะครับ โดย 2 ช่องทางหลักที่จะมีการนำเอา AI เข้าไปช่วย ก็คือเรื่องของการปรับปรุงและพัฒนาอุตสาหกรรมในปัจจุบันให้ดีขึ้น และอีกส่วนก็คือเรื่องของการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆครับ ที่ผ่านมาเนี่ยการผลิตของออสเตรเลียถือเป็น1ใน4นะครับของภาคส่วนสำคัญในเศรษฐกิจที่สามารถสร้างประโยชน์จากการเข้ามาของ Generative AI ได้ ซึ่งแม้โดยปกติแล้วเนี่ย AI ก็ได้เริ่มเข้ามามีบทบาทในอุตสาหกรรมอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ช่วยให้ผู้ผลิตเนี่ยสามารถทำการคาดการณ์ช่วงเวลาที่ต้องซ่อมบำรุงต่างๆ ก็คือเรื่องของ predictive maintenance นั่นเอง หรือช่วยในเรื่องของการจับตรวจเกี่ยวกับข้อบกพร่องข้อผิดพลาดต่างๆ การตรวจ defect ต่างๆ ของผลิตภัณฑ์แล้วก็สายการผลิตก็คือเพื่อช่วยลดของเสียนั่นเอง แต่วันนี้เมื่อ generative AI เข้ามามีบทบาทเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะสามารถยกระดับการทำงานเหล่านี้ให้มันดีให้มันเหนือชั้นขึ้นไปอีกเรียกว่าขึ้นไปอีกหลายขั้นเลยครับ และยิ่งนะครับถ้าเมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมที่ยังไม่ได้เอา AI เข้ามาใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ตามคุณสมบัติที่ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมนะครับหรือการยกระดับทักษะของผู้ฝึกงานรวมไปถึงช่างเทคนิคครับซึ่งข้อมูลเนี่ยยังระบุด้วยว่า Generative AI สามารถที่จะทำให้การทำงานกว่า 30% ในภาคการผลิตเนี่ยสามารถที่จะดำเนินไปได้แบบอัตโนมัติ แล้วก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของงานได้มากกว่า 19% ด้วยครับ Generative AI นี้ครับยังสามารถที่จะปรับปรุงเรียนรู้ภาคปฏิบัติสำหรับช่างเทคนิคครับในการทำเรื่องของ up skill แล้วก็ re skill ตนเองให้มันรวดเร็วมากขึ้นครับ สิ่งนี้อีกทางก็แน่นอนว่าจะเข้าไปช่วยลดปัญหาการขาดแคลนแรงงานที่มีทักษะในภาคอุตสาหกรรมไม่ใช่เฉพาะในออสเตรเลียนะครับแต่รวมไปถึงทั่วโลกเลย อย่างไรก็ดีครับ รายงานก็ยังต้องระบุถึงเรื่องของความท้าทายหรืออุปสรรคในการพยายามนำเอา generative AI เข้ามาใช้ในภาคอุตสาหกรรม เพราะ ไม่ใช่เพราะเทคโนโลยีนะครับ จริงเป็นเพราะตัวคนนี่แหละ เพราะมีการระบุว่าแม้ในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมานะครับ มีบริษัทมากถึง 72%เนี่ยที่อยากจะเอาระบบดิจิทัลเข้ามาเสริมในการทำงาน แต่ปรากฏว่ามีแค่ 20%เท่านั้นเองนะครับ ที่ประสบความสำเร็จในการริเริ่มนำเอา AI เข้ามาใช้ได้อย่างเกิดผลเป็นรูปธรรมจริงครับ แน่นอนว่าถ้าไม่มีการผลักดันอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยภาคอุตสาหกรรมโดยรวมก็ยังยากอยู่นะครับ ที่จะนำเอาเทคโนโลยีด้านดิจิทัลหรือว่า Generative AI เข้ามาใช้ และถ้ายิ่งช้าเท่าไหร่เนี่ยยิ่งล้าหลังก็มีโอกาสที่จะเป็นผู้แพ้ แล้วก็โดนกำจัดออกจากโลกของการแข่งขันในอนาคตนะครับ